สนับสนุนโดย เอ เอมูเลต เสริมดวง เสริมราศี เพิ่มบารมี ต้องเอ เอมูเลต
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับตัวคุณกิ๊ฟเองเลยหรือเปล่า
คือมันก็ไม่เชิงว่ากับตัวเองแต่ว่าก็คือใกล้ตัวเองมากที่สุดเลยค่ะ
ใกล้ตัวเองมากที่สุดเลยอ๋ออันนี้เกิดขึ้นที่จีนเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคอะเรื่องราวเป็นมายังไงครับเล่ามาเลยดีกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณจะครบปีแล้วอะค่ะช่วงเดือนกรกฎาปีที่แล้ว
ครับ
พอดีไปสัมมนาที่เมืองจีนค่ะไปกับ
อืม
มหาลัยแล้วไปเรียนโทอยู่ เสร็จแล้วก็ไปพักที่โรงแรมโรงแรมหนึ่งอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ มันเป็นโรงแรมที่ค่อนข้างใหญ่มาก
อือหือ
มันมีประมาณ3-4ตึกอะค่ะซึ่งแบบใหญ่ใหญ่โตมากๆแต่ว่า เพื่อนๆก็ไม่ได้นอนห้องเดียวกัน
อืม
ไม่แบบว่าไม่ได้นอนชั้นเดียวกันไม่ได้นอนแต่ว่านอนตึกเดียวกัน
ครับ
ค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็อ่ะเพื่อนๆก็จะรู้พอรู้ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีเซนส์นิดนึงนิดหน่อยนะคะ
อือหืออือหือครับ
แล้วก็อ่ะเราก็เช็คอินเข้าห้องของแต่ละคนซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าคือข้างนอกอ่ะมันดูเหมือนใหม่โรงแรมแบบ ค่อนข้างจะไม่ได้เก่ามากแล้วก็ไม่ได้ใหม่มากแต่พอเราเดินเข้าไปในห้องอะค่ะมันจะค่อนข้างมีกลิ่นอับ
ครับ
อ่ะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
อืม
เสร็จแล้วอ่ะแล้วก็เช็คอินอาบน้ำเสร็จแล้วเราก็จะไป ดื่มเบียร์กันอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ก็คือหลังจากที่เราไปสัมมนามาเสร็จ อ่าเราก็เลยไปรวมตัวกันที่ห้องห้องหนึ่ง
อือหือ
ค่ะ ก็คือห้องห้องเนี้ยจะเป็นก็จะมีเพื่อนมานั่งกันประมาณ10คนก็มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
ครับผม
แล้วคราวเนี้ย เพื่อนผู้หญิงเขาก็ที่เขามีเซนส์เหมือนกัน แต่เขาจะมีเซนส์มากกว่าคือเขาจะเป็นคนที่เห็นแต่คือกิ๊บอาจจะไม่เห็น
ครับ
เขาก็บอกว่าเจ๊เจ๊ช่วยไปดูห้องหนูให้หน่อยหนูไม่กล้านอน
อืม
อ่ะก็เลยอ่ะไป ก็คือห้องห้องอีกห้องหนึ่งอ่ะจำไม่ได้แน่ๆว่ามันอยู่ชั้นไหนนะคะแต่ว่า
ครับผม
คือไม่ได้อยู่ชั้นเดียวกัน
อือหือ
เสร็จแล้วพอกิ๊บเปิดประตูออกไปในห้องปุ๊บ มันมีลมแบบลม อับอะค่ะมันตีเข้าหน้าเลย
ปะทะมาเลยเหรอ
เราก็เอาแล้วใช่
อือหือ
แล้วก็เอาแล้วเราก็ชอบฟังเรื่องผีเนาะ
ครับ
เราก็เอาแล้ว อ่ะโอเคเราก็เลยไม่เราก็ยังไม่พูดอะไร
อือหือ
คือเหมือนน้องอ่ะน้องคนที่ไปด้วยกันอ่ะที่เขามีเซนส์อ่ะเขาก็เหมือนกับรอให้เราพูดอ่ะ
ครับ อือหือ
ว่า เรารู้สึกยังไง
ครับ
ในห้องนะคะที่เจถ้าเปิดประตูไปมันก็จะเจอโต๊ะทำงานก่อน นะคะ
ครับผม
ด้านซ้ายก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็มีเตียงอยู่ด้านซ้าย
ครับ
แล้วก็จะมีหน้าต่างเป็นหน้าต่างยาวๆบานยาวๆ3บาน นะคะ แล้วกิ๊ฟก็บอกน้องว่า เจรู้สึกไม่ดีเลยอะกับไอ้หน้าต่าง3บานเนี่ย ไอ้น้องก็ทำหน้าเสีย
ครับ
ซึ่งต้องอธิบายให้พี่เจฟังก่อนว่าไอ
อืม้
หน้าต่างสามบานเนี่ย ถ้ามองออกไปอ่ะมันจะตรงกับสี่แยกพอดีเลย
เป็นเหมือนทาง
กึ่งกลางของสี่แยก
เป็นทางแพร่งที่ทะลุชนมาพอดีถูกต้องไหมครับ
ใช่คือตรงเป๊ะเลยค่ะพี่เจถ้าสมมติว่าลากเส้นมาเนี่ยคือใช่เลย
อะฮะ อื
แล้วดันว่าอีตึกข้างๆเนี่ยที่เรามองออกไป
มๆๆๆ
ซึ่งเป็นตึกที่ชนมุมของสี่แยกพอดีเนี่ย มันเป็นตึกร้าง
อา
มันก็ยิ่งแรงเข้าไปอีก
ครับ
ซึ่งอ่ะไม่ดีละใจไม่ดีละอ่ะโอเคก็เลยบอกว่า ฮัลโหล
ครับผม
ค่ะ ว่าเออใจไม่ดีละเออเจ๊ว่าอย่านอนเลยห้องเนี้ย
อือฮึ
หนูแค่อาบน้ำแล้วก็ เดี๋ยวไปนอนห้องเจ๊ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ก็คือสรุปว่าน้องเขาก็ไม่ได้นอน
อืม
พอเราลงมาที่ห้อง ที่นั่งกินกันนะคะ
ครับ
ก็ ก็เลยถามน้องเขาว่ารู้สึกเหมือนที่เจรู้สึกไหมเห็นน้องเขาเงียบไป
อา อะฮะ
เขาก็บอกว่า โหเจรู้สึกเหมือนหนูเลย
อืม
ซึ่งมันแปลกที่มันมารู้สึกตรงกันนะคะพี่เจ
ครับผม เป็นความรู้สึกว่ายังไง
มัน
มันไม่ปกติ
หนูก็อธิบายไม่ถูกใช่ใช่มันแบบเขาก็บอกว่าใช่ค่ะมันรู้สึกแบบ
ถูกไหมแบบนั้นเปล่าครับ อะฮะ
มันอยู่ไม่ได้แน่นอน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ค่ะ ก็เลยอ่ะเราก็กินกันเมาส์อะไรกันไปก็ไม่มีอะไร ก็คุยเล่นกันจนถึงประมาณตี 4
ครับ
อ่ะต่างคนต่างเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องรีบ รีบขึ้นรถบัสแต่เช้าอ่ะ
อืม
ทุกคนก็ แยกย้ายกันไปนอน เสร็จอ่ะกิ๊บก็กลับไปที่ห้องรูมเมทก็นอนละ
ครับผม
ก็ไม่มีอะไรก็คือเป็นคนที่ว่าถ้าดื่มอะไรขนาดไหนนี่คือต้องอาบน้ำต้องไหว้พระก่อนนอน
อือฮึ
แล้วก็เอาพระเนี่ยที่อยู่ในกระเป๋าก็คือไม่ได้เอาพระออกมาก็คือเอาวางทั้งกระเป๋าไว้ที่หัวนอนเลย
ครับ ครับ
เสร็จอ่ะก็เช้ามาก็ไม่มีอะไร
อืม
เราระหว่างที่กำลังแต่งตัว แต่งหน้ากันอยู่
ครับ
รูเมทก็พูดขึ้นมาว่าเออ
ว่า
กิ๊ฟเมื่อคืนน่ะเราฝันไม่ดีเลยอ่ะ
อืม
เขาถามว่าอ้าว แล้วฝันว่าอะไรล่ะ
ฝันอะไรอะ อืม
เออ เนี่ยมันมีผีเว้ย
หือ
ผี เออมีผีดำๆออกมาจากกำแพงแล้วก็จะมาบีบคอ
อืม
อ่ะเสร็จอ้าวแล้วยังไงต่อ
อืม
เราก็เลยเจอในฝันน่ะเราก็เลยเดินไปที่โต๊ะทำงานที่เจคือโต๊ะทำงานมันจะตรงกับประตู
ครับ
นะคะคือทุกห้องอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้
คือเข้ามาก็จะเจอโต๊ะทำงานเลย
เสร็จแล้ว ใช่ใช่คือทุกห้องจะเหมือนกัน
อืมๆ ครับผม
เสร็จแล้วเพื่อนก็บอกว่าในฝันก็คือรีบลุกขึ้นมาแล้วก็ไปหยิบพระ
อืม ครับ
ในกระเป๋าของเขาอ่ะมาวางไว้ที่หัวนอน
อืม ครับ
แต่ประเด็นคือมันเป็นพระสององค์พี่เจ
อืม
เป็นพระสององค์ วางไว้ข้างหมอนสองข้างเลย เสร็จแล้วเพื่อนบอกว่าผีมันก็เหมือนแบบกรี๊ดอะแล้วก็ หายเข้าไปในกำแพง คือเหมือนแบบปุ๊บหายไปเลย
อะฮะ
เขาก็เลยหลับต่อได้
ครับ
เหมือนเขาก็ไม่ได้สะดุ้งอะไรขึ้นมา
อือฮึ
เสร็จแล้วระหว่างที่กิ๊บกำลังหาของในก็กำลังเมาท์มอยเออน่ากลัวเนาะอะไรอย่างนี้
ครับ
ปรากฏว่าไงรู้ไหมพี่เจ
อะไรครับ
ในกระเป๋ากิ๊บอะ
อืม
มีพระสององค์
มีพระอยู่สององค์อยู่ในกระเป๋าของเราจริง
ใช่ค่ะพี่
ๆอา
ซึ่งของเพื่อนอะ มันมีแค่องค์เดียวค่ะพี่
ครับ
ซึ่งตอนก่อนมาจีนน่ะหนูก็จำไม่ได้ว่าหนูมีพระกี่องค์แต่ปกติหนูจะพกแค่องค์เดียว
ครับผม
แล้วหนูก็ยก พระสององค์ขึ้นมาแล้วก็บอก เฮ้ยแก ดูนี่สิ เพื่อนมาขนลุกหนูนี่ขนลุกแบบ พี่เจคิดออกไหมแบบเวลาคนมันขนลุกแบบสู้อ่ะ
อา
ก็เลยแบบว่าโอ้โหแบบ อันนี้คือแบบว่าสุดๆเลยอ่ะที่หนูเคยเจอมานะ
ครับผม
อันนี้คือพีคมากเลย
ถ้างั้นผมถามอย่างงี้ครับว่าตอนที่ เราเห็นพระสององค์ที่อยู่ในกระเป๋าเราเนี่ย เราเป็นคนเอามาหรือเปล่า
ค่ะ หนูว่าเป็นคนเอามาแต่หนูว่าจำไม่ได้ว่า หนูว่าเอามากี่องค์พี่
อาๆๆๆพอดีพอไปความฝันดันตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็เลยนึกย้อนกลับไปว่าเฮ้ย ในฝันของเพื่อนน่ะมันมีพระสององค์ได้ไงทั้งๆที่เขาไม่รู้เลยว่างั้นเถอะ
ใช่พี่ ใช่ค่ะพี่แล้วประเด็นคือกระเป๋าเขาที่มีพระอ่ะ
อืม ครับ
มันอยู่ที่โต๊ะทำงานมันไม่ได้อยู่ที่หัวนอนซึ่งพระหนูมาอยู่ที่หัวนอน
อืม คือกำลังสงสัยว่าทำไมถึงไปอยู่ตรงที่โต๊ะทำงานว่างั้นเถอะ
ไม่หมายถึงว่าเพื่อนหนูอะ
เออ
ที่เขาเจอค่ะเขาเอาพระเขาอะไว้ในกระเป๋าเขาแล้วเขาเอาไว้ที่โต๊ะทำงานแต่ของกิ๊บอะ
ครับ จ้ะ
เอาไว้ที่หัวนอนซึ่งใกล้กับเขา
อืม
หนูก็ว่าสงสัยหลวงพ่อจะมาช่วยเขาแหละ
อ๋อก็เลยรู้คิดว่าหลวงพ่อที่อยู่ในกระเป๋าเราเนี่ยช่วยเขาอยู่เพราะว่าเขาเห็นพระสองอ่งค์แล้วไงต่อ
ใช ก็คือแค่นั้นเขาก็อึ้งกันไปแล้วก็แบบว่า
อืม
รีบเก็บของลงไปข้างล่างแล้วก็ไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะๆ
ก็แค่เนี้ยค่ะพี่เจ
ไป เมืองอะไรกันมาครับไปเมืองอะไรมา
อุ๊ย <chuckles> หนูจำไม่ได้น่าจะเฉิงตูอะค่ะ
อ๋อ
คือต้องเล่า location ให้พี่เจฟังก่อนว่าคือสี่แยกนั้นน่ะมันเป็นสี่แยกที่ค่อนข้างเปลี่ยวมาก
จ้ะ อืมอืมอืม ครับ
แล้วทุกๆมุมของสี่แยกเนี่ยมันจะเป็นป่าสองมุมเป็นเหมือนสวนสาธารณะหรืออะไรสักอย่าง
อืม อืม ครับ
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกรมทหารอะไรของเขาสักอย่างหนึ่ง
อือหือ
แล้วก็มุมที่เป็นโรงแรมเนี่ยค่ะซึ่งด้านหน้าเป็นตึกร้าง
อืม ครับ
ค่ะพี่เจ
อืมอันเนี้ยเนี่ยผมเคยเจอนะผมเคยไป จริงๆในกรุงเทพก็มีตำแหน่งแบบนี้เยอะแถวแถวรัชดานะจะมีตึกที่ตั้งแต่แบบเราจะเห็นนะถ้าสมมติว่าเรามาจากอโศกเนาะมาจากอโศกข้ามมา
ค่ะพี่เจ ค่ะ
ตั้งแต่เยาฮันน่ะเดี๋ยวนี้เป็นอะไรนะเยาฮันน่ะ ฟอร์จูน
<chuckles>
ตึกฟอร์จูนอ่ะตั้งแต่ฟอร์จูนมาจนถึงสถานทูตจีนน่ะเส้นมันตรงมาตลอดเลยและมันมาโค้งนิดหนึ่ง
ค่ะพี่
ตรงแยก นึกออกไหมฮะตรงแถวๆสถานทูตจีน
ค่ะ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 
ถ้า มันมีหลายตึกมากที่เรามองออกไปเนี่ยจากตึกเนี่ยมองไปทางฟอร์จูนเนี่ย ถนนเนี่ยตรงเข้ามาที่ตึกเลยนะ
ค่ะ ใช่พี่เจหนูก็ไม่เชื่อนะว่ามันจะเป็นจริงๆอะแบบเนี้ย
เออ เอออันนี้มันคืออารมณ์แบบของคำว่าแพร่งอะเนาะที่มันเกิดขึ้นอะเนาะ
อันนี้แบบ ใช่ ใช
เออ่ อันนี้สี่แยกด้วยนี่ไปสี่แพร่งเลยนะ
ใช่ <chuckles> ค่ะพี่
ถูกไหม เออเออเออจริงๆแล้วเนี่ยณจุดตรงนั้นเนี่ยคือมันเป็นทางเดินผมว่าตั้งแต่สมัยโบราณโบราณและเมื่อไหร่ที่มันมีถนนใหญ่มาตัดขนาดเนี้ยมันก็ต้องเป็นทางเดินตั้งแต่สมัยโบราณโบราณเนาะยกเว้นเมืองที่มันเป็นเมืองใหม่ๆซึ่งการใช้คมนาคมหรือการเดินทางต่างๆเนี่ยมันก็จะมีอยู่ตลอดซึ่งในอีกมิติหนึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะเนาะเคยเห็นก็ไม่เคยเห็นอีมิติเนี่ยมันก็ยังใช้ชีวิตแบบปกติ
ใช่ค่ะ
พอมันใช้ชีวิตแบบปกติเนี่ย
ค่ะ
การเดินของเขาเนี่ยเขาก็เหมือนแบบว่าพอเข้ามาแล้ว จิตมัน spark กันพอมัน spark กันมันก็เลยทำให้เกิดการเห็นภาพอะไรแบบนั้น
ค่ะ
เออซึ่งเขาก็จริงๆเขาก็งงนะกับการที่เขาเห็นเรา
อืม
ในอีกมิติทับซ้อนหนึ่งที่มันเกิดขึ้นมาตัวเราเราก็ยิ่งงงใหญ่ที่เราเห็นเขาอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็น
<laughs>
feel แบบนั้นนะเหมือนในยุคนั้นเขาก็เห็นผีคือเขาก็เห็น เราอ่ะ อันนี้ผมเดานะ
ค่ะ ค่ะพี่เจ
<laughs> เรื่องเดานี่ยกให้ผมเลยผมชอบ <laughs> เออไม่ผมจะไม่เรียกว่าครับ
แต่ พี่เจ คือพระที่หนูบอกอ่ะ
อืมอืมอืม
ที่หนูห้อยประจำอ่ะ
ครับ
คือแคล้วคลาดตลอดนะพี่เจหนูแบบว่าไม่ได้เจอจังๆเลย
อ่าเป็นพระอะไรบอกได้ไหม
คือท่านน่ะแบบคุ้มครอง เดี๋ยวนะหนูอยู่ไม่ไหนละหนูจะพกติดกระเป๋าไว้ตลอดเวลาเลย
อ่าฮะ
คือถ้าวันหลังมีอะไรยังไงเดี๋ยวหนูมีเรื่องเล่าอีกเยอะเลยพี่เจ
อ่าฮะอ่าฮะ พระอะไรบอกได้ไหม
หลวงพ่อสด
หลวงพ่อสด
หลวงพ่อสดค่ะพี่
อ่าหลวงพ่อสดใช่ไหมวัดอะไรครับ
ค่ะ เออเป็นรุ่นของ
จริงๆผมเคยได้ยินชื่อเยอะนะหลวงพ่อสดเนี่ย
เออเดี๋ยวนะมันตัวเล็กอะพี่เจหนูมองไม่เห็นเป็นพระเหน็บเหน็บอะค่ะไม่ได้เป็นพระห้อย
อ๋อ ก็คือเราก็เหน็บไว้ตรงคอเสื้อนั่นแหละว่างั้นเถอะ เหน็บไว้ในกระเป๋าบ้างอะไรอย่างนี้อ่างทองใช่ไหมแต่ไม่รู้วัดอะไรใครรู้คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ
อ่างทองค่ะพี่เจ แล้ว ใช่ แล้วคือวัดเนี้ยหนูไปประจำพี่เจ
<laughs> อืมอืมอืม
เพราะว่าหลวงปู่คือปู่หนูอะเป็นพระ
วัดหลวงพ่อสด จ้ะ
ที่บวชมาแบบตอนนี้ท่าน90กว่าแล้วอะเก้าจะร้อยแล้วอะ
อืม ครับ
ท่านให้มา
อืม
ท่านให้มาก็แบบว่าเออให้ลูกหลานแบบว่าเก็บติดตัวไว้อะไรอย่างเงี้ย
ครับผมวัดปากน้ำเหรอ
แล้วก็พอหลังจาก
หลวงพ่อสดวัดปากน้ำเหรอ
มันจะมีอันนี้เป็นหลวงพ่อสดของอ่างทองแต่ว่าไปปลุกเสกที่วัดปากน้ำค่ะพี่เจ
อ่านี่มีคุณหกล่องนภานี่บอกมานะฮะคุณทัชก็บอกมา วัดปากน้ำวัดปากน้ำหลวงพ่อสด คือ
แต่พอค่ะ
พอเรา พอเราเอะใจเราไปหยิบดูว่าหลวงพ่อสดน่าจะช่วยแล้วนอกจากหลวงพ่อสดแล้วมีหลวงพ่ออะไรอีก เที่ยวไปที่บอกสอง
ที่ ที่เอาไปจริงๆก็มีก็คือหลวงพ่อสดสององค์ค่ะพี่เจ
หลวงพ่อสดทั้งสององค์เลย
เหมือนกันเลย
อ๋อ
ใช่
อืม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 
เพราะปกติคือพอดีว่ากิ๊บอะย้ายกลับมาจากระยองเมื่อก่อนทำงานอยู่ที่ระยอง
ครับ
ก็คือจะมีหลวงพ่อสดอะไว้ที่ห้องหนึ่งองค์แล้วก็ติดตัวทุกเหน็บเอาไว้อะ
อ่าฮะ อืม
หนึ่งองค์
ครับ
ค่ะพี่เจ
อืมไปตามหากันนะฮะหลวงพ่อสดสามารถกันผีได้นะฮะ <laughs> เออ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 เอาเผื่อเป็นความรู้บางคนอาจจะมีประสบการณ์เรื่องนี้กับหลวงพ่อสดก็ได้นะหลายๆคนน่ะใช่ไหมเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างบางทีแบบเราก็ไม่รู้ว่า พระสามารถกันผีได้จริงๆหรือเปล่าด้วยความเป็นจริงนะแต่ถ้าสมมุติว่า ด้วยความศรัทธาด้วยความเชื่อถ้าคุณคิดว่ากันได้มันก็จะกันได้นะโอ้จริง
จริงค่ะพี่เจเพราะว่าหนูว่าศรัทธาท่านเพราะว่า
ๆครับ ครับ
หลวงปู่ของหนูอ่ะคุณปู่หนูอ่ะ
อืม ครับ
ท่านให้มา
อือหือ
แล้วแบบว่าท่านบอกว่าเนี่ยปลุกเสก อย่างแบบขลังมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากให้ลูกหลานเก็บเอาไว้
ครับผม
ติดตัว
อ๋อนั่นแหละดีแล้วดีแล้วดีแล้วถือว่ามีของดีติดตัวแล้วเนาะคุณกิฟต์เนาะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็พอกลับมาจากจีนนะคะ
อ่ะ ครับ เป็นไงต่อ
ก็เลยไปไหว้ท่านที่เป็นหลวงพ่อสดองค์ใหญ่มากที่อ่างทองค่ะพี่เจ
อืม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 
แล้วก็เลยไปเช่าหลวงพ่อสดที่ตรงนั้นอะเอามาให้เพื่อนที่เจอผีอะค่ะพี่
อ่า เอาไปให้เลยเออ
เขาน่าจะดวงตกหรืออะไรสักอย่างนะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ
และได้ถามเขาไหมว่าหลังจากที่ได้ไปแล้วเจออีกไหม
เขาก็บอกว่าเขาก็เลยแบบว่า วันนั้นน่ะปกติอะเขาจะเป็นคนที่ไหว้พระก่อนนอนแต่วันนั้นเขาเหนื่อยมาก
ครับ อืม อือหือ
เขาก็เลยหลับไปเลย
อ๋อ
ค่ะ
อืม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 
แต่เวลาที่ไปที่ไหนก็ตามอ่ะที่จะต้องแบบไหว้พระสวดมนต์ตลอด
ครับ อือหือ
ค่ะพี่เจ
ครับผมอืมอันนี้ก็อาจจะเป็นด้วยความที่แบบว่าเหนื่อยอะเนาะ
ค่ะ
อืมก็เลยลืมไหว้พระอ่ะโอเคยังไงวันนี้ขอขอบคุณคุณกิฟต์มากๆเลยนะ
ค่ะพี่เจ
จ้าถ้ามีเรื่องอีกมาเล่าอีกนะ
ได้ค่ะพี่เจมีอีกเยอะค่ะพี่
โอเคเยี่ยมเลยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้ทีมงานติดต่อกลับไปนะครับคุณกิฟต์ครับ
ได้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ